นมแม่ใสมากตั้งทิ้งไว้จะมีส่วนหน้าน้อยมากๆเลย
นมแม่ใสแบบนี้จะมีประโยชน์ไหมต้องปั๊มทิ้งหรือเปล่าให้ลูกกินได้ไหมจะต้องบอกเลยว่านมแม่มีประโยชน์ทุกหยดหยาดค่ะคุณแม่คะนมแม่ของเรานะคะจะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกันซึ่งส่วนแรกนะคะเราก็จะเรียกว่านมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหน้าคือน้ำนมที่ไหลออกมาจากเต้านมหยดแรกๆเราจะสังเกตเห็นว่านมส่วนนี้นะคะจะเป็นสีใสๆนะคะแล้วก็หยดถัดไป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 นะคะก็จะเป็นนมที่สีข้นมากขึ้นนะคะนมที่สีข้นมากขึ้นเราก็จะเรียกว่านมส่วนหลังทีนี้ย้อนกลับมาที่นมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหน้าเห็นใสๆแบบนี้ประโยชน์เต็มเปี่ยมนะคะคุณแม่คะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสเนาะช่วยในเรื่องของการย่อยง่ายขับถ่ายดีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะดังนั้นโอ้โหอุดมนะคะไปด้วยคุณค่าสารอาหารแบบนี้อย่าปั๊มนมทิ้งนะคะให้ลูกกินได้เลยแม่
นมแม่ใสคือเกิดจากการที่คุณแม่ค่ะไม่ได้ระบายน้ำนมบ่อยทุกสามชั่วโมงเวลาที่เราหาเอาน้ำนมออกบ่อยนมส่วนหลังมันจะถูกดันดันดันออกไปอยู่ข้างหน้าลูกค่ะกินนมบ่อยบีบมือหรือปั๊มนะคะทุกสามชั่วโมงเพื่อให้ลูกค่ะได้รับนมแม่จนถึงนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหลังค่ะจะประกอบไปด้วยโปรตีนนะคะแล้วก็ไขมันนะคะเนาะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวลูกแล้วก็จะมีสาร ดี เอช เอ นะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองลูกทำให้ลูกของคุณแม่อิ่มอยู่ท้องน้ำหนักตัวเพิ่ม